ที่เข้าใจของสังคมและมีการตีความหมายว่าบุคคลผู้นั้นหมายถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ และนับตั้งแต่การอาจเอื้อมเอ่ยถึงชื่อนี้ภัยพิบัติจากอำนาจแฝงก็ทำลายรัฐบาลทักษิณจริงๆ ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญอิงสถาบันศักดิ์สิทธิ์ หากจะมองในเชิงโครงสร้างของอำนาจทางการเมืองแล้ว ก็ไม่เป็นธรรมนักต่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ เพราะในอดีตพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงปลายยุคพลเอกเปรมเองก็ถูกอำนาจของผู้ที่มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญในขณะนั้นเล่นงานเอาเสียไม่อาจจะสืบต่ออำนาจนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปเช่นกัน ดังนั้น การมองปัญหาอำนาจนอกกฎหมายรัฐธรรมนูญจึงไม่ควรมองไปที่ตัวบุคคลเพียงอย่างเดียวหากแต่ควรจะมองไปที่พัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆที่เปิดช่องให้เกิดอำนาจนอกระบบได้โดยง่ายทั้งนี้เพราะโครงสร้างของระบบการเมืองไทยเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีลักษณะพิเศษที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั้งประเทศประกอบกับความเจริญทางเศรษฐกิจยังต่ำเป็นผลทำให้ประชาชนยึดมั่นในระบบการเมืองแบบดั้งเดิมซึ่งแตกต่างจากพระมหากษัตริย์ในญี่ปุ่นและอังกฤษ ดังนั้นเมื่อใครเข้าไปอยู่ใกล้ชิดก็ย่อมจะได้รับผลแห่งบารมีติดตัวตามมาซึ่งในสภาพการเมืองของระบบประชาธิปไตยนั้นย่อมมีความขัดแย้งและต่อสู้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของกลุ่มคนในสังคมที่มีความหลากหลายอันเป็นปกติของระบบ แต่แทนที่การต่อสู้จะอยู่ใน กรอบกติกาของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นหลักของประเทศก็กลายเป็นว่ากลุ่มผลประโยชน์ทางสังคมบางกลุ่มกลับไปใช้วิธีอ้างอิงอำนาจและสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเครื่องมือในการต่อสู้แข่งขันเพื่อชิงอำนาจทางการเมืองโดยกลุ่มบุคคลดังกล่าวจะอ้างความใกล้ชิดเบื้องยุคลบาทเพื่อดึงอำนาจบารมีของพระองค์มาสู่ตัวเองโดยกล่าวอ้างถึงพระราชประสงค์อย่างบิดเบือนเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง กลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้ประสานผลประโยชน์กันอย่างลงตัว มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องก่อรูปเป็นกลุ่มอำนาจทางการเมืองใหม่ที่ประชาชนมองไม่เห็นตัวแต่มีอำนาจจริงที่จะโค่นล้มทุกรัฐบาลที่ไม่ยอมสยบก้มหัวให้แก่พวกเขาโดยมีตัวตายตัวแทนโดยไม่มีใครกล้าวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาเพราะเกรงจะระคายเคืองเบื้องยุคลบาทจึงกลายเป็นช่องว่างให้พวกเขาเคลื่อนไหวอำนาจนอกระบบได้ อีกทั้งสังคมไทยมีกฎหมายอาญากำหนดโทษไว้รุนแรงในความผิดเกี่ยวกับการล่วงละเมิดอำนาจบารมีองค์พระมหากษัตริย์ที่ประชาชนคุ้นหูว่าคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดยลักษณะความผิดทางศาลได้วางบรรทัดฐานตีความอย่างกว้างขวางจนเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมว่าใครที่ตกเป็นจำเลยคดีนี้จะรอดยาก และก็มีตัวอย่างจริงให้เห็นโดยมีประชาชนหลายต่อหลายรายต้องติดคุกติดตารางด้วยข้อหานี้ศาลและกฎหมายจึงกลายเป็นเครื่องมือที่กลุ่มผู้มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญใช้ในการปิดปากการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสภาพโครงสร้างเช่นนี้จึงเกิดได้เพราะเชื้อร้ายของการเมืองไทยรุนแรงขึ้น ทำให้กลุ่มอำนาจนอกระบบพัฒนาตัวเองเข้มแข็งขึ้นเป็นสถาบันโดยเป็นที่รู้จักกันว่าใครที่ต้องการมีอำนาจเหนือรัฐบาลก็ต้องวิ่งเข้ามาสังกัดกลุ่มสถาบันนี้และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายาวนานกลุ่มอำนาจนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงอำนาจที่เป็นจริงในการแทรกแซงสั่งการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการทั้งพลเรือนทหารตำรวจรวมทั้งล้มรัฐบาลให้เห็นมาหลายรัฐบาลแล้วด้วย ล่าสุดแม้แต่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณก็มีอำนาจทางการเมืองในระบบรัฐสภาเข้มแข็งที่สุด มีฐานความนิยมจากประชาชนอย่างรากลึกที่สุดพวกเขาก็ล้มล้างให้เห็นเป็นตัวอย่างด้วยกลไกที่สลับซับซ้อนด้วยการบิดเบือนเกี่ยวกับปัญหาความจงรักภักดีที่ใช้กล่าวอ้างกันทุกยุคทุกสมัยจนไม่มีแผ่นดินจะอยู่ดังนั้นคนธรรมดาเช่นเราท่านจึงไม่มีใครกล้าบังอาจว่า ว่าแต่พูดถึงเลย คิดถึงก็ยังไม่กล้าคิดและนี่คืออำนาจเผด็จการที่เป็นจริงที่มีอยู่เหนือกฎหมายนั่นคืออำนาจเผด็จการทางวัฒนธรรม ในที่นี้ขอเรียกกลุ่มอำนาจที่มีความเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่แอบอ้างการใช้อำนาจนอกระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ว่าสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ โดยกลุ่มคนในสถาบันนี้จะกล่าวอ้างว่าความใกล้ชิดเบื้องยุคลบาทเป็นอำนาจของพวกตน ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญกับอำนาจแฝงทางการเมือง ข้าราชการชั้นสูงนายทหารนายตำรวจและนักการเมืองที่ต้องการมีตำแหน่งทางราชการและมีอำนาจทางการเมืองต่างก็รู้ถึงความจริงในอำนาจของผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจแฝงในโครงสร้างทางการเมืองโดยไม่ต้องพูดกัน ทุกคนจึงต่างมุ่งหวังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันผู้มีบารมีดังกล่าวโดยพยายามเข้าไปรับใช้ใกล้ชิดแกนนำของสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ถาโถมเข้าไปได้ผลประโยชน์ทั้งรูปธรรมนามธรรมจนกระทั่งพัฒนาเป็นเครือข่ายเป็นกลุ่มบุคคลแบ่งแยกหน้าที่กันเป็นตัวตายตัวแทนสืบทอดกันมาจนจากอดีตถึงปัจจุบัน บางคนก็สำเร็จสมประสงค์บางคนก็เพลียงพล้ำจนได้รับผลร้ายบางคนได้รับผลร้ายแล้วก็ทำใจใหม่ หันหน้าวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจสูงสุดและเมื่อประสบความสำเร็จก็เข้าไปสู่ตำแหน่งที่จะมีอำนาจชี้นำของสถาบันผู้มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญ ในแต่ละยุคสมัยผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญก็จะแตกต่างกันไปในระยะเริ่มต้น ของการผนึกกำลังของกองทัพกับราชสำนักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นกรณีพิเศษจะมีโอกาสรับใช้ใกล้เบื้องยุคลบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกดังจะเห็นได้ว่าผู้บัญชาการทหารระดับสูงหลายคนเมื่อเกษียณอายุแล้วก็จะได้รับโปรดเกล้าเป็นองคมนตรีในสภาพการดังกล่าว กองทัพจึงเป็นแกนหลักในการจัดตั้งและควบคุมรัฐบาลไม่ว่าจะมีพลเรือนเป็นนายกหรือมีทหารเป็นนายกก็ตาม ดังนั้นผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆหลายคนณเวลานั้นจึงมีสถานภาพเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญโดยตำแหน่งที่แสดงอำนาจคอยกำราบรัฐบาลด้วยถ้อยคำที่บ่งบอกว่า จะกระทำรัฐประหารเช่น คำสัมภาษณ์ของพลเอกพิจิตรกุลวณิชเมื่อครั้งมีอำนาจว่า ระวังทหารจะเอ็กซ์ไซส์ แต่ในระยะหลังผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญก็พัฒนาเป็นระบบมากขึ้นมีลักษณะตัวตายตัวแทนโดยมีสัญญาณทางสังคมบ่งบอกให้เห็นได้กล่าวคือสังคมจะเฝ้ามองว่าบุคคลคนนั้น มีฐานะเป็นตัวแทนของสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญจริงโดยดูจากพฤติกรรมการแสดงออกทางสังคมสถานภาพทางตำแหน่งหน้าที่ของราชการโดยไม่มีการประกาศเป็นทางการว่าใครคือแกนนำของสถาบันดังกล่าวนี้ แต่เป็นที่รู้กันของสังคมทั่วไปว่าเป็นใครและทุกคนก็จะให้ความเคารพยำเกรงเชื่อฟังมีทั้งที่เป็นผู้บัญชาการทหารผู้บัญชาการตำรวจบางครั้งก็เป็นองคมนตรีหรือเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่มีตำแหน่งราชการที่โดดเด่นเช่น หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่แต่เมื่อสิ้นชีวิตแล้วบุคคลที่สังคมรับรู้ก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์และบุคคลต่อไปที่จะมาแทนพลเอกเปรมหากมีอันเป็นไปก็ขอให้ไปจับตาดูพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีท่านนี้ไว้ให้ดี สถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญได้กลายเป็นสถาบันพิเศษที่แยกตัวจากสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงอยู่เหนือการเมือง แต่ทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้ที่ใช้อำนาจแทนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีอำนาจปฏิบัติการทางการเมืองจริงแฝงอยู่ในโครงสร้างของระบบการเมืองไทยจึงเป็นอำนาจที่อยู่เหนือกฎหมายของรัฐบาลที่เลือกตั้งมาจากประชาชน การหาผลประโยชน์โดยผ่านการสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญจึงมีในทุกรูปแบบ มีทั้งผลประโยชน์ทางการเมืองโดยการชี้นำให้มีการแต่งตั้งพรรคพวกของตนไปดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในกองทัพ ในกองบัญชาการตำรวจในหน่วยงานข้าราชการพลเรือนทุกกระทรวงโดยเฉพาะในตำแหน่งระดับสูงไม่เว้นแม้แต่ตำแหน่งอธิการบดีในสถาบันการศึกษาอันเป็นมันสมองของชาติรวมทั้งแสวงหาผลประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจเข้ามาเลี้ยงกลไกของตนในรูปของการใช้อำนาจนอกระบบนี้คุ้มครองเช่นเป็นประธานที่ปรึกษาสถาบันทางการเงินการธนาคารบริษัทห้างร้านขนาดใหญ่ต่างๆรวมทั้งตำแหน่งกรรมการรัฐวิสาหกิจ ทั้งตัวเองและเครือข่ายของตนที่อยู่ในตำแหน่งทางอำนาจในกองทัพและข้าราชการพลเรือนก็จะเข้าไปกินตำแหน่งรับเงินเดือนผลประโยชน์ทับซ้อนกันจนเปรมปรีและพร้อมกันนั้นพวกเขาก็จะใช้อำนาจทางราชการเหล่านั้นให้ความคุ้มครองต่อ กิจการธุรกิจเอกชนนั้นๆด้วยซึ่งเป็นผลร้ายต่อสังคม ดังเช่นตัวอย่างธุรกิจทางการเงินทำให้ระบบธนาคารมีอภิสิทธิ์ในการทำผิดกฎหมายของระบบการเงินขูดรีดดอกเบี้ยที่แพงสูงลิ่วจากประชาชนการกระทำทุจริตทางการเงินโดยปล่อยเงินกู้ให้แก่ญาติพี่น้องโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเป็นต้นอันเป็นผลประโยชน์โดยตรงที่ทำให้แบงก์ชาติที่เป็นหัวใจของระบบการเงินของประเทศไม่สามารถควบคุมระบบธนาคารที่ได้รับความอุปถัมภ์จากสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญจนเกิดวิกฤตที่รุนแรงที่สุดในประเทศไทยที่ทำความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนทั้งประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผลการถักทอเครือข่ายของกลุ่มบุคคลผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญนี้ได้ขยายตัวเติบใหญ่ทำให้บุคคลธรรมดาไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งราชการหรือนอกราชการที่สังคมเชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นหนึ่งในสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีอำนาจข่มขู่นายกรัฐมนตรีทุกคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ บางคนเป็นเพียงประธานมูลนิธิธรรมดาแต่กลับมีอำนาจเหนือนายกรัฐมนตรีโดยแสดงออกให้เห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวัน และหากนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ไม่เอาอกเอาใจกลุ่มบุคคลเหล่านี้ที่มาของตำแหน่งหรืองานตามกระทรวงต่างๆให้พรรคพวกตนรวมตลอดทั้งที่ไม่แสดงความเคารพต่อพวกเขาก็จะถูกขบวนการที่อยู่ในสถาบันกับผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเริ่มประสานเสียงใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา และก็จะขยายวงออกไป โดยรูปแบบการใส่ร้ายมักจะแอบอ้างความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คนไทยทุกคนเคารพและกราบไหว้ออกไปทิ่มแทงจนกลายเป็นกระแสคลื่นของสังคมทำลายนายกรัฐมนตรีคนแล้วคนเล่าที่ผ่านมา ทำไมผู้คนในกลไกของสถาบันผู้มีอำนาจบารมีนอกรัฐธรรมนูญจึงมีอำนาจเช่นนั้นเล่า เป็นเพราะรัฐบาลต่างๆเหล่านั้นมีความเลวร้ายต่างหากไม่ใช่หรือ จึงได้ถูกประชาชนเดินขบวนโค่นล้ม คำถามเช่นนี้เป็นปมเงื่อนสำคัญที่ทำให้สังคมสับสนและมองปัญหาเพียงด้านเดียวจนผู้คนในสังคมต้องตกเป็นเครื่องมือของสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญตลอดมา บริหารอำนาจโดยอาศัยข้อจำกัดของรัฐบาล คนทำงานทุกคนต้องมีข้อผิดพลาดฉันใดรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ทำหน้าที่ตามกฎหมายในการบริหารประเทศย่อมต้องมีความผิดพลาดได้เช่นเดียวกันฉันนั้น และหากความผิดพลาดนั้นรุนแรงหรือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายก็ควรจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายของบ้านเมืองหรือด้วยพลังประชาชนไม่ใช่เริ่มต้นที่การรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแต่อย่างไรก็ตามความผิดพลาดของรัฐบาลที่กระทำต่อประชาชนนั้นจะไม่ร้ายแรงเท่ากับความผิดที่ไม่ก้มหัวศิโรราบให้แก่สถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ ดังนั้นหลายรัฐบาลจึงประคับประคองตัวเองด้วยการดูแลคนในสถาบันผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญมากกว่าดูแลประชาชน ด้วยเหตุนี้พรรคการเมืองหลายพรรคที่เป็นรัฐบาลที่ผ่านมาจึงไม่อาจจะมีผลงานเข้าตาประชาชนเพราะมัวแต่ดูแลคนในสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเพื่อรักษาอำนาจของรัฐบาลไว้ และหากรัฐบาลไหนมีความผิดพลาดในการบริหารงานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเมื่อขัดผลประโยชน์กับคนในสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็จะมีความผิดร้ายแรงยิ่งกว่าที่เป็นจริงอีกหลายเท่าและต้องลงเอยด้วยการพังทุกรายไป สิ่งนี้เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้รัฐบาลในประเทศไทยทุกคณะไม่อาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนจะไม่มีรัฐบาลใดที่มีอายุครบเทอมสี่ปีได้เลย ที่อยู่ครบเทอมสี่ปีเป็นครั้งแรกก็คือรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณและการครบเทอมนี้เองก็คือชนวนระเบิดที่ทำลายตัวเองด้วย กล่าวคือ การบริหารประเทศไทยนั้นมีข้อจำกัดหลายด้านโดยเฉพาะข้อจำกัดทางงบประมาณแผ่นดินที่ต้องเก็บภาษีอากรมาจากประชาชนเนื่องจากเป็นประเทศยากจนหากเก็บภาษีจากประชาชนมากประชาชนก็เดือดร้อน เก็บภาษีจากประชาชนมาน้อยงบประมาณบริหารรัฐก็จำกัดไม่พอแบ่งปันเพราะงบประมาณกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณแผ่นดินเป็นเงินเดือนข้าราชการและค่าใช้จ่าย